ไดโนเสาร์ที่ก้าวข้ามขีดจำกัดเหนือไดโนเสาร์ไป กลายเป็นไดโนเสาร์เหนือชั้นแบบนี้นี่เอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับ มีมอนสเตอร์ไดโนเสาร์ห้าตัวมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังเนาะซึ่งเป็นไดโนเสาร์ที่ผมใช้คำว่าหน้าตาของพวกมันเนี่ยดูมีความน่าเกรงขามดูมีความน่าอลังการมากเลยนะครับ คือไม่แน่ใจว่าจะเรียกซีรีส์ได้เต็มปากหรือเปล่านะครับ แต่ว่าชื่อคำนำหน้าของเจ้าพวกไดโนเสาร์เหล่านี้ เขาจะใช้คำว่า Transcendosaurus ครับผม ซึ่งคำว่า Saurus เนี่ยเราเข้าใจอยู่แล้วเนาะว่ามันจะเป็นคำที่ใช้ต่อท้ายพวกไดโนเสาร์ต่างๆนานาใช่ไหม แต่ว่าไอ้พวกไดโนเสาร์ทั้งหลายที่มันอยู่ในคลิปนี้เนี่ย เนื่องจากว่า Saurus ของมันมี Transcendo อยู่ด้านหน้านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอธิบายอย่างนี้ว่าไอ้ Transcendo เนี่ยมันมาจากคำว่า Transcendence ซึ่งมันแปลประมาณถ้าเป็นภาษาแบบแฟนตาซีอนิเมะหน่อยก็จะใช้คำว่าก้าวข้ามขีดจำกัดสายเลือดไปนะครับ โดยภาพที่ผม insert มาให้เป็นระยะระยะนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะพอเห็นภาพมันหรือดูจากหน้าปกก็พอจะ get เนาะว่าพวกมันไม่ใช่ไดโนเสาร์ธรรมดาจริงๆนะแม้ว่าร่างกายจะดูมีความเป็นไดโนเสาร์อยู่ครับซึ่งเหมือนเป็นไดโนเสาร์ที่วิวัฒนาการก้าวข้ามเกินขีดจำกัดของพวกมันไปเนาะแต่ว่ายังไงก็ตามแล้วมันยังเป็นมอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์อยู่ แล้วในส่วนของชื่อภาษาญี่ปุ่นของพวกมันเนาะก็จะใช้คำว่าโจเอสึริวครับผมโจเอสึริวก็แปลตรงตัวอย่างนี้แหละครับว่าเป็นเหมือนแบบไดโนเสาร์ที่มีการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวมันเองไป กลายเป็นไดโนเสาร์ที่มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนั้น ซึ่งผมก็สัมผัสได้เหมือนกันนะว่าพวกมันอลังการจริงเพราะพวกมันเป็นมอนสเตอร์แบบเลเวลสูงๆพลังโจมตีสูงๆกันทั้งนั้นเลยด้วยครับมีมอนสเตอร์ห้าตัวเนาะสำหรับคลิปนี้แล้วก็จะมีเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักที่บังเอิญเจอเหมือนกันครับก็จะว่าเรื่องของความเป็น transcendence นะครับมีการก้าวข้ามขีดจำกัดพลังไปอะไรแบบนี้ ซึ่งการ์ดเวทมนต์มีสองแล้วก็การ์ดกับดักมีหนึ่งเนาะรวมๆคลิปนี้ก็แปดใบกันเนาะๆเลยครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูมอนสเตอร์ทั้งห้าตัวแล้วก็การ์ดเวทมนต์กับดักที่ยกมาในคลิปนี้เลยครับบอกเลยนะว่ามอนสเตอร์ห้าตัวนี้นะครับเป็นมอนสเตอร์ห้าแบบเลยนะมีมอนสเตอร์ effect fusion link synchro Xyz หมดเลยนะครับเออเดี๋ยวมาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างครับเริ่มที่มอนสเตอร์เอฟเฟกเลยกันแล้วกันนะครับตัวนี้มีชื่อว่า Transcendosaurus Meteoros ครับผม Transcendosaurus Meteoros เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุไฟเผ่าไดโนเสาร์เลเวลสิบสองพลังโจมตี สามพันห้าร้อย ป้องกัน เจ็ดร้อย ครับผมแม่เจ้าตอนแรกผมเห็นพลังป้องกันแบบเอ๊ะกูอ่านเลขตกไปตัวนึงปะวะไม่ครับผมพลังป้องกันแค่เจ็ดร้อยจริงๆอ่าแต่พลังโจมตีถือว่าสูงมากเนาะการ์ดใบนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้เราจะต้องใช้เอฟเฟกของตัวการ์ดมันนี่แหละในการอัญเชิญมันแบบพิเศษลงมาครับซึ่งวิธีการอัญเชิญแบบพิเศษก็จะอยู่หนึ่งในสามเอฟเฟกของมันนะครับเอฟเฟกที่หนึ่งใช้งานได้ตอน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งนะให้เราเอามอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์จากบนมือจากบน field ของเราทำลายลงสุสานไปสองตัวนะครับแล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้นะครับและตามมาด้วยเอฟเฟกที่สองถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จเสร็จแล้วเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์หนึ่งตัวจากใน deck ส่งลงสุสานไปครับและตามมาด้วยเอฟเฟกที่สามนะครับถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายไปเมื่อไหร่เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ธรรมดาหนึ่งตัวจากสุสานของเราเอากลับเข้าไปใน deck หลังจากนั้นเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับ เริ่มเห็นภาพเลยนะว่าพวกมันเนี่ยมีความเป็นไดโนเสาร์ก้าวข้ามขีดจำกัดใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วความเป็น Transcendosaurus ของพวกมันเนี้ยก็อาจจะไม่ได้มีตัวเลเวลต่ำๆแต่ถ้าเราดูจากตัว Meteoros ตัวนี้นะครับเราก็จะเห็นว่ามันเริ่มมีการเน้นพวกมอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์มีการพูดถึงมอนสเตอร์ที่เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาอะไรเงี้ยนะเท่าที่ผมดู deck ที่มีการจัดร่วมของกับเจ้าพวกนี้ก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันมีการใช้มอนสเตอร์ธรรมดามอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์กันเป็นหลักนะครับซึ่งมอนสเตอร์เอฟเฟกยังขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูมอนสเตอร์ตัวต่อไปมอนสเตอร์ฟิวชั่น Transcendosaurus Gigansaurus ครับผม Transcendosaurus Gigansaurus เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุดินเผ่าไดโนเสาร์เลเวล สิบสอง พลังโจมตี สามพันแปดร้อย ป้องกัน สองพัน นะครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์ฟิวชั่นกับมอนสเตอร์ธรรมดาเพื่อให้กลายเป็นเจ้าตัวนี้ครับเพิ่งพูดอยู่หยกๆเมื่อกี้เลยนะว่า deck ของมอนสเตอร์ตัวอื่นๆของพวกมันเนี้ยน่าจะมีการใช้มอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์หรือมอนสเตอร์ธรรมดาอะไรแบบนี้นะครับวัตถุดิบฟิวชั่นของกีกันซอรัสก็จะประมาณนั้นเหมือนกันเนาะเอฟเฟกของเจ้านี่มีอยู่ สอง อย่างนะครับแต่ละเอฟเฟกสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกที่ หนึ่ง ก่อนเลยนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จปุ๊บเราสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์หนึ่งตัวจากสุสานของเราเอามอนสเตอร์ตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือเอฟเฟกเนี้ยมันเขียนว่าถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จนะครับถ้าการ์ดใบนี้มันถูกอัญเชิญแบบพิเศษจากสุสานนะนอกจากการเอามอนสเตอร์ขึ้นมือเมื่อกี้ได้แล้วเนี่ยเราจะยังสามารถเลือกการ์ดที่อยู่บน field หรืออยู่บนมือของเราหนึ่งใบกับการ์ดที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งใบนะครับแลกกันเลยทำลายการ์ดของเรากับของอีกฝ่ายหนึ่งที่เราเลือกนั้นไปอย่างละหนึ่งใบเลยครับผมและเอฟเฟกต์ต่อมาของมันนะครับถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ธรรมดาหนึ่งตัวจากสุสานของเราเอากลับเข้าไปใน deck หลังจากนั้นให้อัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาบน field แบบพิเศษทีนี้เอฟเฟกต์เมื่อกี้นะครับสังเกตว่ามันจะเหมือนกับเอฟเฟกต์ของไอตัวเมื่อกี้เลยใช่ไหมคือจะบอกว่าอีก สาม ตัวที่เหลือมันก็จะมีเอฟเฟกต์นี้เหมือนกันแต่ว่าก็อาจจะมีเอฟเฟกต์อื่นๆที่มันแตกต่างกันเล็กน้อยนะแต่อันนี้ผม remark ไว้ให้เลยว่าถ้าผมพูดคำว่าเอฟเฟกต์การคืนชีพก็ให้เข้าใจว่านี่คือเอฟเฟกต์ร่วมของเจ้าพวก Transcendosaurus นะครับทวนให้ว่าถ้าเกิดว่าการ์ด Transcendosaurus ถูกทำลายไปปุ๊บเราสามารถเอามอนสเตอร์ธรรมดาจากในสุสานของเราหนึ่งตัวกลับเข้า deck แล้วก็อัญเชิญการ์ดตัวนั้นลงมาแบบพิเศษได้เนาะเป็นเอฟเฟกต์ที่พึ่งพาพวกมอนสเตอร์ธรรมดาได้เป็นอย่างดีนะครับก็จัดลงไปเยอะๆเนาะสำหรับ deck เจ้าพวกนี้ทีนี้ก็มาต่อกันกับตัวที่ยังเหลือเอฟเฟกต์อื่นๆให้เราพูดถึงเนาะตัวต่อมานะครับผม Transcendosaurus Gracesaurus ครับผม Transcendosaurus Gracesaurus เป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุน้ำเผ่าไดโนเสาร์เลเวล สิบสอง พลังโจมตี สามพันหกร้อย ป้องกัน สองพันเจ็ดร้อย การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวขึ้นไปนะครับเอฟเฟกต์ของไอตัวนี้มี สาม อย่างนะเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง เลยก็คือการ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ และเอฟเฟกต์ที่ สอง ตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน monster zone มอนสเตอร์ไดโนเสาร์บน field ของเราที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาจากสุสานจะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งและจะไม่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งด้วยครับและเอฟเฟกต์ที่ สาม ของตัว Gracesaurus ก็คือเอฟเฟกต์การคืนชีพที่บอกไปนั่นเองครับและตัวต่อมานะครับผม Transcendosaurus Drillgunatus ครับผม Transcendosaurus Drillgunatus เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุลมเผ่าไดโนเสาร์ rank หก พลังโจมตี สามพัน ป้องกัน สอง พันสามร้อย การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวลหก สองตัวในการอัญเชิญ Exceed มาลงมานะเอฟเฟกต์มีอยู่ สาม อย่างด้วยกันครับผมเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ก่อนเลยคือเราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed ของการ์ดใบนี้ หนึ่ง ใบออกไป หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์ของเรา หนึ่ง ตัวที่ถูกรีมูฟออกจากเกมนะครับพอเลือกเสร็จแล้วอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาบน field แบบพิเศษเลย และเอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือการ์ดใบนี้ถ้าหากว่ามันไม่มีวัตถุดิบ Exceed แล้ว ถ้ามันทำการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วมอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับความเสียหายที่อีกฝ่ายหนึ่งได้รับนั้นจะกลายเป็น สอง เท่าครับผมและเอฟเฟกต์ที่ สาม ก็เป็นเอฟเฟกต์การคืนชีพครับและตัวต่อมาตัวสุดท้ายเลยนะครับผม Transcendosaurus Exaraptor ครับผม Transcendosaurus Exaraptor เป็นมอนสเตอร์ลิงก์ธาตุมืดเผ่าไดโนเสาร์ลิงก์สามพลังโจมตี สามพัน ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์สองตัว โดยหนึ่งใน สอง ตัวนั้นจะต้องมีตัวที่มีเลเวลหกขึ้นไปด้วยเอฟเฟกต์ของเจ้า Exaraptor ก็จะมี สาม อย่างด้วยกันนะครับเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง เลยก็คือว่าถ้าการ์ดใบนี้มันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาปุ๊บเราจะสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ได้นั่นก็คือเลือกมอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์หนึ่งตัวจากบนมือของเราอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ครับและเอฟเฟกต์ที่ สอง ของมันนะครับผมมอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์ที่ยืนอยู่ในตำแหน่งที่ link marker ของการ์ดใบนี้ชี้ไปหากมันถูกทำลายจากการต่อสู้หรือถูกส่งลงไปสู่สุสานในกรณีใดๆนะครับเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบครับและเอฟเฟกต์ที่ สาม ก็จะเป็นเอฟเฟกต์การคืนชีพหมดไปกับ Transcendosaurus ทั้ง ห้า ตัวนะครับซึ่งดูจาก artwork พวกมันแล้วมันเป็นไดโนเสาร์ที่ผมแบบผมชอบรูปร่างพวกมันมากเลยนะครับคือเป็นไดโนเสาร์ที่แบบดูมีความอลังการไปอีกขั้นหนึ่งอะไรแบบนี้แต่ว่ามันไม่ใช่คือความอลังการแนวนี้เรามักจะเห็นความเป็นไซบอร์กเนาะแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่มีความเป็นไซบอร์กมันเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตแต่ว่ามีองค์ประกอบร่างกายที่เพิ่มขึ้นมากลายเป็นไดโนเสาร์ที่มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนั้นเนาะทีนี้ที่บอกไว้นะครับว่ายังมีการ์ดเวทมนต์ที่เจอโดยบังเอิญแล้วมันก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์ที่ว่าด้วยเรื่องของความเป็น transcendent นะครับมาดูการ์ดใบแรกเลยนะครับผม Space Time Transcendence ครับผม Space Time Transcendence เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้เราสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์สองตัวขึ้นไปจากสุสานของเรานะทำการ remove ออกจากเกมครับแล้วทีนี้ไอตัวที่ถูก remove ออกจากเกมไปรวมเลเวลได้เท่าไหร่เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์หนึ่งตัวจากบนมือหรือจากสุสานนะครับโดยต้องเป็นตัวที่มีเลเวลเท่ากับไอตัวที่ถูก remove ไปรวมกันนั่นแหละครับเลือกจากมือจากสุสานนั้นอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษโดยมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ใน turn ที่ถูกอัญเชิญมันจะไม่สามารถโจมตีได้นะและการ์ดใบต่อมา Beta Evolution Pill Ultranscendence ครับผม Beta Evolution Pill Ultranscendence เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับคือเอาคำว่า Ultra มารวมกับคำว่า Transcendence เอฟเฟกต์ของการ์ดชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยก็คือว่าให้เราเอามอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์สองตัวที่อยู่บนมือหรืออยู่บน field ของเราก็ได้ทำการ release เจ้าไดโนเสาร์สองตัวนั้นไปไอ้สองตัวที่เรา release ไปนะครับพลังโจมตีร รวมกันได้เท่าไหร่ เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์ที่มีเลเวลตั้งแต่ ห้า ขึ้นไปนะครับเลือกจากใน deck หรือจากใน Extra Deck หนึ่งตัวอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ ใน turn นั้นหลังจากที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกของการ์ดใบนี้แล้วนะครับเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษจาก Extra Deck ได้เฉพาะเผ่ามังกรเผ่าไดโนเสาร์เผ่ามังกรทะเลแล้วก็เผ่ามังกรมายาครับคือดูทรงแล้วจากการ์ดใบเมื่อกี้กับการ์ดใบนี้เนี่ยเป็นเวทมนต์ที่สามารถนำไปสู่การอัญเชิญเจ้าพวก Transcendosaurus ได้เนาะคือแบบรวมเลเวลก็ได้รวมพลังโจมตีก็ได้ใช่ไหมเออก็สามารถที่จะอัญเชิญมอนสเตอร์ระดับนั้นออกมาได้แล้วครับและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายนะครับการ์ดใบนี้คือ Super Soaring ครับผม Super Soaring ก็เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับเออไม่ได้มีคำว่า Transcendent เนาะแต่ว่ามีคำว่า โจเอสึ ที่แปลว่าก้าวข้ามขีดจำกัดที่บอกไปเมื่อกี้แหละครับนอกจากนั้นแล้ว artwork ของมันก็มีเจ้าตัว Transcendosaurus ซะด้วยเอฟเฟกของการ์ดชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับเมื่อเราเปิดใช้งานแล้วให้เราเลือกมอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์หนึ่งตัวจากที่ถูกรีมูฟออกจากเกมและจากที่อยู่ในสุสานของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายเอามอนสเตอร์ไดโนเสาร์หนึ่งตัวนั้นอัญเชิญลงมาบน field ของเราแบบพิเศษได้เลยครับซึ่งอันนี้ก็ดีตรงที่ว่าเอ๊ะมันเอามอนสเตอร์จากในที่ถูกรีมูฟออกจากเกมหรือจากสุสานก็ได้และเป็นจากของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายได้นะครับแต่ยังไงก็ตามแล้วเนี่ยถ้าเราเล่น deck Transcendosaurus เราก็ควรที่จะใส่มอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์ของเราไว้อยู่แล้วนะครับยกเว้นแต่ว่าเราเจออีกฝ่ายหนึ่งใช้แบบ deck ไดโนเสาร์มาเหมือนกันอะไรแบบนี้เนาะเราก็สามารถที่จะใช้การ์ดใบนี้เรียกไดโนเสาร์ของอีกฝ่ายหนึ่งมาใช้งานได้เช่นกันครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ด Transcendosaurus ทั้งหลายนะครับแล้วก็จะมีการ์ดเวทมนต์กับดักแถมมาเล็กๆน้อยๆด้วยครับถ้าผู้ชมท่านใดรู้จักซีรีส์นี้กันอยู่แล้วหรือมีไอเดียอะไรจากที่ฟังคลิปนี้แล้วว่าเฮ้ยมันเป็นไดโนเสาร์ที่มีความน่าสนใจเอาไปเล่นไก่ตัวนู้นเอาไปเล่นไก่ตัวนี้นะอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับเผื่อใครแบบสนใจเนาะเห็นความเท่ของมันแล้วอยากจะเอาไปใส่ไว้ใน Extra Deck กันขำๆอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เช่นกันเนาะสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ